ช่วง Style Update
น้องหวานจำเรื่องโรงเรียนบ้านคลองฝรั่งที่พี่ก๊อตเคยเล่าให้ฟังได้ไหมคะ
อ๋อจำได้ค่ะที่ทางไทยออยล์เขาได้เข้าไปช่วยฟื้นฟูโรงเรียนให้น้องๆได้มีอาคารเรียนใหม่และสนามเด็กเล่นใหม่ใช่ไหมคะ
นั่นแหละค่ะแต่ว่าไม่ใช่แค่โรงเรียนบ้านคลองฝรั่งนะคะที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมใหญ่เมื่อปลายปีที่แล้วนะคะยังมีโรงเรียนอื่นที่ได้รับผลกระทบไม่แพ้กันเลย โรงเรียนสมบูรณ์สารพัฒนาก็เป็นหนึ่งในหลายๆโรงเรียนในอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีที่ได้รับผลกระทบจากมหาอุทกภัยครั้งที่ผ่านมาค่ะทั้งอาคารเรียนอุปกรณ์การเรียนโต๊ะเก้าอี้ถูกน้ำท่วมพังเสียหายรวมไปถึงบ่อปลาและสวนเกษตรซึ่งเป็นอาหารกลางวันของเด็กๆก็อยู่ในสภาพจมน้ำค่ะแม้ว่าบรรดาคุณครูและน้องๆนักเรียนจะช่วยกันนำกระสอบทรายมาทำเป็นคันกั้นน้ำไว้แล้วแต่ก็ไม่สามารถสกัดกั้นไม่ให้น้ำเข้าท่วมได้ค่ะ
น้องๆเขาคงเสียใจน่าดูเลยนะคะพี่ก๊อตที่สวนเกษตรแล้วก็บ่อปลาที่น้องๆเขาช่วยกันปลูกช่วยกันดูแลต้องเสียหายไปแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ว่าตอนนี้น้องๆเขายิ้มได้แล้วนะคะน้องแหวนเพราะว่าไทยออยล์เขาได้เข้ามาช่วยเหลือฟื้นฟูให้กับทางโรงเรียนค่ะซึ่งนอกจากจะมีการส่งมอบอาคารเรียนที่มีการซ่อมแซมปรับปรุงเรียบร้อยแล้วก็ยังมีการส่งมอบโรงเพาะเห็ดเศรษฐกิจพอเพียงให้กับทางโรงเรียนเพื่อใช้เป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กๆอีกด้วยค่ะ และเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีน้องๆเขาก็เลยมีการแสดงเล็กๆน้อยๆให้พี่ๆไทยออยล์เขาได้ดูกันในวันนั้นด้วยค่ะดูสิคะน่ารักเชียว
แหมก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมดีๆที่เราเห็นแล้วก็มีความสุขไปกับน้องๆเขาด้วยนะคะ
ใช่แล้วค่ะแล้วเราจะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาบอกกับคุณผู้ชมอีกนะคะน้องแหวน
ค่ะ
ค่ะและสำหรับใครที่อยากจะมาเดินเที่ยวตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะคะแวะมาได้เลยเสาร์อาทิตย์และก็วันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
มาอุดหนุนชาวบ้านที่นี่
ค่ะ
สนุกสนานมากทีเดียวนะคะวันนี้หมดเวลาลงแล้วค่ะเราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้า
อืม
10:30 นทาง Modern Nine วันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ไปกันค่ะพี่ก๊อตไปดูของในตลาดต่อค่ะ
ไปต่อเนาะ